เอาละครับ สวัสดีสวีดัสเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NutserX วันนี้ผมจะมารีวิวตัว p r i v a t y ให้ดูกันว่าตัวละครตัวนี้นะครับเขามีความสามารถและควรจัดทีมไปในแนวทางไหนบ้าง ดีหรือไม่ดีนะครับ แล้วก็สกิลของเขามีเอฟเฟกต์อะไรบ้างที่ได้รับผลกระทบและมีส่วนในการช่วยทีมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอฝากร้านเติมเกมไว้ด้วย Stella Gold Plus นะครับ รับเติมเกมมือถือราคาถูก เพื่อนๆท่านไหนนะครับ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก ให้ติดต่อไปที่ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ แล้วก็ เร็วๆนี้นะครับ จะมีตัวละครพิวกิม ชื่อว่าโบโดเนียมาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ เติมเผื่อไว้ด้วยนะครับ เผื่อเพชรเราไม่พอนะครับ ถ้าเกิดอยากเติมก็โปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับสำหรับร้าน Stella Gold Plus นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ เกี่ยวกับตัวละคร p r i v a t y เพราะว่าตอนนี้นะครับ p r i v a t y เนี่ยเขาได้ขึ้นหรือว่า tier up ขึ้นมานะครับ อยู่ในระดับ เอส เอส เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีบางคนบอกว่าดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆในความคิดของช่องผมเท่านั้นนะครับ ก็รับฟังกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสกิลของตัว p r i v a t y ก่อนเลยนะครับ ว่าความสามารถของน้องเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สามารถทำอะไรให้ทีมได้บ้าง มีสกิลเอฟเฟกต์อย่างไรบ้าง ก็สำหรับสกิลของ p r i v a t y นะครับ สกิลแรกของเขาเนี่ยมีความสามารถหรือมีความสามารถหรือเอฟเฟกต์ทั้งหมดนะครับ เพิ่ม สาม เอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับ ชื่อสกิลชื่อว่า Magazine อี เอ็กซ์ นะฮะ ก็เอฟเฟกต์แรกนะครับ เพิ่ม เอ ที เค ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ เอฟเฟกต์ที่สองนะครับ เพิ่มความเร็ว reload สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้ายเนี่ยจะเข้าสู่สถานะการติด ความจุกระสุนลดลงนะครับ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ ซึ่งก็มีผลกับตัวละครหลักของเราได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเราเอาไปเล่นกับตัวสกาเลตนะครับ ก็อาจจะมีผลได้ทำให้กระสุนของสกาเลตเนี่ยลดลงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอติดสกิลตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มสำหรับสกิลแรก สกิลที่สองนะครับ จู่โจม แอล ดี นะครับ ก็คือส่งผลให้กับเป้าหมายนะครับ เปิดใช้เมื่อกระสุนนัดสุดท้ายยิงถูกเป้าหมายนะครับ ก็เมื่อ p r i v a t y ยิงนัดสุดท้ายนะครับ สร้าง damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ส่งผลให้กับศัตรูที่ถูกนัดสุดท้ายนะครับ ยิงหากศัตรูถูก stun นะครับ สร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก หกร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค เลยนะครับ ก็เยอะมากๆนะฮะ แล้วก็สกิลสุดท้ายนะครับ Missile เอ ที เค นะครับ หรือว่าสกิล burst ของเขานะฮะสำหรับ p r i v a t y สร้าง damage สาม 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 สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค และ stun เป็นเวลา สาม วิเลยทีเดียวเชียว ซึ่งก็พอแล้ว สกิลแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ อ่ะ ในส่วนของ p r i v a t y นะครับ ผมจะอนุญาตขอจัดทีมให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะครับว่า ทีมที่ผมเล่นนะครับ ถ้าเกิดผมใส่ p r i v a t y เนี่ยผมจะเล่นยังไง นะครับ ก็ตัวแรกนะครับจะเป็น Litter นะครับ ตามมาด้วยดอลลาร์แล้วก็ตัวที่สามนะครับต้องยืนเป็น Scarlet เท่านั้น แล้วก็ตัวที่สี่จะเป็น Parvati ส่วนตัวที่ห้าเนี่ยแล้วแต่นะครับว่าเราจะเอาตัวอะไรมาแทนก็ได้ อย่างเช่นผมเอาตัวนี้ออกก็ได้นะครับ ผมเอาในส่วนของลาปัสเข้าก็ยังได้นะครับ หรือว่าจะเอาเดรกเข้ามาก็ยังได้นะครับ เพิ่มพลังในส่วนของการใช้ skill ไฟฟ้าได้นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ หรือว่าจะเอาแอดมีเข้ามาคู่ก็ได้เลยไม่มีปัญหานะครับ แต่ผมอยากได้ในส่วนของ skill ของยูฮามากกว่านะฮะก็เอามาเพิ่มในส่วนของพลังให้ด้วยนะครับ จะได้ผ่านด่านง่ายๆนะครับ ก็จัดทีมประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า Parvati จะใช้เอฟเฟกต์อย่างไรบ้างไปดูกันเลย ตอนนี้ก็อยู่ในสนามทดลองนะครับว่า damage เราจะพุ่งไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ผมควบคุมแค่ Scarlet ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิด Scarlet เนี่ยครับใช้ skill หรือว่าติดสถานะของ Parvati นะครับ เราจะได้ damage เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็ใช้ในส่วนของทีมที่ผมจัดให้ดูก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ ก็คือ Litter นะครับ แล้วก็ Parvati นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ดอร่าแล้วก็เดกแล้วก็ Scarlet นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าติดสถานะอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ skill ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Parvati แล้วก็ลองดูดีๆนะครับในส่วนของ Scarlet นะครับเขาจะ reload เร็วมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะกระสุนลดไปนะครับ ค่อนข้างเยอะ แต่ก็บวกกับ damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับของ skill แรกของ Parvati เดี๋ยวผมจะกลับมาให้ดูนะครับว่า skill แรกของ Parvati จริงๆแล้วอ่ะมันดีหรือไม่ดีกันแน่ เพราะว่าเมื่อกี้ผมอธิบายคร่าวๆไปนะครับ หลังจากตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้ว Parvati ควรจะใส่ในทีมหรือไม่ควรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันและทำไม rank Parvati ถึงเพิ่มขึ้นเป็นระดับ เอส เอส นะครับ แต่ Parvati ในโหมด PVP อยู่ในระดับ เอส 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 เลยนะครับนำกว่าทุกคนนะฮะอ่ะตอนนี้ก็ทำการยิงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่า reload ไวนะครับ reload ไวมากขึ้น แต่ลดไปก็คือลูกกระสุน แต่ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อ damage มันแรงกว่าและเยอะกว่าก็ไม่มีปัญหาอ่ะตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบแปด ล้านกับ ยี่สิบ ล้านนะครับ สิบแปด ล้านกับ ยี่สิบ ล้านเดี๋ยวดูไว้นะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปผมจะเอา Parvati ออกนะครับ ผมจะเอา Parvati ออกอ่ะนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการทดลองรอบที่สองนะครับ ไม่มี Parvati นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage จะเพิ่มขึ้นไหมนะครับ จริงๆแล้ว damage จะเพิ่มนะครับ มันคือการที่เราใส่ skill หรือว่าตัวละครที่มันพลังสูงมากกว่านะครับ ก็วัดกันไม่ได้ผลหรอก แต่จริงๆแล้วมันสามารถวัดได้นะครับ แต่ว่าตัว Parvati ผมยังไม่ได้เอามาเล่นเท่านั้นเองนะครับ ผมรอให้น้องประมาณดาวหนึ่งถึงว่าจะเอามาปั้นนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมปล่อย auto ไปเลยนะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับหลอดของ Scarlet นะครับ โหลดช้ามากๆนะครับ แต่นะครับกระสุนเขาเยอะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างมี Parvati และไม่มี Parvati แบบไหนเพื่อนๆชอบมากกว่ากันนะครับ ก็อย่าลืมเอาไปพิจารณาเอาเองนะครับว่าอยากเล่นแบบไหนนะครับ reload ไวมากขึ้นแต่มีโอกาสที่ลูกกระสุนของตัวละครหลักอย่าง Scarlet จะลดลงนะครับแต่ reload ไวและเพิ่ม damage เพิ่ม damage ให้กับตัวละครนะครับก็ลองดูเดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับตัว Privaty ว่าเราจะใส่หรือไม่ใส่และ skill แรกมันสำคัญยังไงนะครับอาจจะดีหรือไม่ดีเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะลองสังเกตดูดีๆนะครับตัว Scarlet เนี่ย reload ช้ามากช้ากว่าเดิมเยอะเลยนะครับต่อให้มีกระสุนมากก็เถอะนะฮะก็ โหลดช้านะครับแต่ว่าไม่ใช่ปัญหานะครับถ้าตัวละครตัวที่สามของเรามีตัวละครที่คอย support อ่านะครับลองดูนะครับก็อันแรกนะครับอยู่ที่สิบเจ็ดล้านนะครับอันนี้อยู่ที่ยี่สิบล้านนะครับเพราะฉะนั้นก็แตกต่างกันพอสมควรนะครับระหว่างมี Privaty และไม่มี Privaty นะครับก็เดี๋ยวผมไปอธิบายในส่วนของ skill เพิ่มเติมกันเลยแล้วกันนะครับไปเลยกลับเข้ามากันที่ skill แรกของ Privaty นะครับ Magazine อี เอ็กซ์ นะทำไมนะครับเมื่อกี้ถึงโจมตีได้แรงกว่าทางทางที่กระสุน Scarlet น้อยลงนะครับเพื่อนๆลองย้อนกลับมาดูตรงนี้นะฮะก็คือ skill ของเขานะครับจะได้เอฟเฟกต์นะครับการการเพิ่มพลังนะครับ skill ของเขาจะได้เอฟเฟกต์สำหรับ เอ ที เค เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินะครับซึ่งความเร็ว reload นะครับเพิ่มอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิเนี่ยมันทดแทนกันซึ่งมันจะเอามาใส่ในส่วนของ เอ ที เค ตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ลูกกระสุนของเราหรือของ Scarlet เนี่ยนะครับลดลงมากเพียงใดนะครับการ reload นะครับก็จะ เท่าเดิมก็คือเร็วขึ้นเหมือนเดิมและเพิ่ม เอ ที เค ด้วยถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ Privaty เข้าไปนะครับนี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมผมถึงรอ Privaty หนึ่งดาวเพราะผมอยากจะทำให้ skill นะครับหรือว่าตัวละครเขาเก่งกว่านี้มากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้สามารถใส่ได้ไหมใส่ได้เลยนะครับแต่ในการผ่านด่านหรือผ่าน chapter นะครับผมยังไม่แนะนำเพราะว่า Privaty เนี่ยมันจะส่งผลให้กับตัวละคร damage เนี่ยลูกกระสุนน้อยลงแต่โจมตีไวขึ้นอันนี้เข้าใจนะครับแต่บางกรณีถ้าลูกกระสุนน้อยเกินไปผ่านด่านไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้เนี่ยรอให้ Privaty หรือว่าตัวละครหลักเราขึ้นหนึ่งดาวหรือสองดาวไปก่อนก็ได้นะครับสำหรับตัวละคร Privaty ก็รีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับสำหรับ Privaty เพราะว่าจริงๆแล้วตัวละครเขาเนี่ยขึ้น tier ไปแล้วนะครับขึ้นลอยลมบนไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูเว็บไซต์กันสักนิดนึงแล้วกันก็ก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับ chapter นะครับตัว Privaty ก็ยังอยู่ในระดับ เอส เอส อยู่ดีเพราะฉะนั้นสามารถเล่นได้จริงๆแล้วเล่นได้นะครับแต่ทางให้ทางแต่ทางที่ดีควรจะมีสักหนึ่งดาวนะครับแล้วก็ Privaty ในระดับหมวด PVP นะครับเขาอยู่ในระดับหนึ่งเลยสำหรับเบอร์สามนะครับแล้วก็ chapter เนี่ย ต่างๆก็ยังติด tier หรือติดโผอยู่นะครับสามารถเล่นได้เลยนะครับเป็นตัวละครสายเดียวเท่านั้นนะครับที่โหดขึ้นขนาดนี้นะครับเท่าที่ผมเห็นนะก็ Privaty นี่แหละสามารถเล่นได้เลยนะครับตัวแจกในบท ร้อยหนึ่งศูนย์หนึ่ง Day นะครับก็ใครที่มีเอามาเล่นได้เลยนะครับจัดทีมได้เลยแต่ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะครับบางด่านไม่เหมาะกับกระสุนน้อยนะครับก็มารีวิวให้ดูประมาณนี้นะฮะจะได้เข้าใจกันนะครับบางคนอาจจะมองว่ามันไม่ดีบางคนอาจจะมองว่าดีวันนี้ผมก็มาอธิบายในส่วนของมุมมองของผมแล้วกันนะครับเพื่อนๆจะได้เอาไปแยกแยะและจัดทีมกันเอาเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวให้ เพื่อนๆทุกคนพิจารณาแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะครับว่าดีไม่ดียังไงนะครับก็รีวิวน้องให้ดูประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับตอนนี้ก็ดองเพชรรอคิวกิมตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากได้เดี๋ยวมาดูช่องผมนะครับตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเพชรนะครับพอวันมาจริงผมจะมีสัก สองหมื่น ละกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับเกมนิเกะสวัสดีสวีดัตครับ